วิธีการลงทะเบียนใน Roblox กดไปที่ลงทะเบียน เลือกอันไหนก็ได้ วันเราวันที่เท่าไหร่เลือกไปเลย จำไม่ได้ ยี่สิบหก เดือน พฤษภา สองพันยี่สิบสี่ เข้าไม่ได้ สองพันยี่สิบสาม แทน โอเค กดยืนยันวันเกิด อย่าใช้ชื่อจริงของคุณ เป็นชื่ออังกฤษ เสร็จแล้ว รอสักแป๊บ เน็ตยิ่งช้าอยู่นะทุกคน ถ้าใครลืมใส่ก็ใส่ไปเลย เคส เคส